สวัสดีครับท่านผู้ฟัง วันนี้ผมจะพาทุกท่านไปสู่เรื่องราวที่ฟังแล้วอาจจะรู้สึกทั้งเจ็บใจ ทั้งคับข้องใจ และทั้งอยากลุกขึ้นมาปกป้องแผ่นดินไทยไปพร้อมๆกัน เพราะนี่ไม่ใช่แค่เรื่องหมู่บ้านเล็กๆ แต่คือเกมการเมืองที่แสนสกปรก คือกลโกงเขมรบ้านหนองจาน ย้อนกลับไปเมื่อปี สองพันห้าร้อยยี่สิบ บ้านเมืองกัมพูชากำลังลุกเป็นไฟ มีสงครามกลางเมือง ผู้คนนับหมื่นนับแสนหนีตายเข้ามาฝั่งไทย ประเทศไทยของเราในฐานะเพื่อนบ้านที่มีน้ำใจ ไม่เคยทอดทิ้งคนเดือดร้อน รัฐบาลไทยในเวลานั้นเปิดพื้นที่ให้พักพิงชั่วคราว ให้ข้าวให้น้ำ ให้ที่อยู่ตามหลักมนุษยธรรม แต่สิ่งที่ควรจะเป็นการพักชั่วคราว กลับกลายเป็นการฝังราก หลายครอบครัวไม่ยอมกลับไป ค่อยๆ สร้างกระท่อมกลายเป็นบ้าน จากบ้านกลายเป็นชุมชน และนั่นแหละครับ คือรากของปัญหาที่ถูกเอามาใช้เป็นข้ออ้างในการแย่งดินแดนไทย
พื้นที่บ้านหนองจานนั้นอยู่ในเขตอำเภอโคกสูง จังหวัดสระแก้ว ระหว่างหลักเขตแดนที่ สี่สิบหก และ สี่สิบเจ็ด หลักฐานทางแผนที่และการปักปันบอกชัดว่านี่คือแผ่นดินไทย แต่ฝ่ายกัมพูชากลับเลือกที่จะบิดเบือน โดยอ้างว่าหลักเขตถูกเลื่อนเข้ามาฝั่งตน นี่คือเล่ห์เหลี่ยมครับ เอาความไม่ชัดเจนบางส่วนมาขยายตีความว่าเป็นของตัวเอง ทั้งที่ความจริงไม่ใช่เลย
กลโกงเขมร สูตรสำเร็จที่ใช้ซ้ำแล้วซ้ำเล่า ฝ่ายกัมพูชามีสูตรการรุกคืบที่ใช้ซ้ำแล้วซ้ำเล่า โดยเฉพาะในพื้นที่บ้านหนองจาน คืบคลานทีละน้อย เริ่มจากสร้างเพิงพักเล็กๆ พอไทยไม่ว่าก็ค่อยๆ ขยายเป็นบ้าน เป็นหมู่บ้าน สุดท้ายก็มาชูว่านี่คือชุมชนของเรามาตั้งมานานแล้ว ใช้ชาวบ้านเป็นโล่ ให้ประชาชนออกหน้าแทนทหาร หากไทยทำอะไรลงไป ก็ถ่ายภาพ บันทึกคลิป ส่งออกไปว่าทหารไทยรังแกชาวบ้านกัมพูชา สงครามสื่อ กัมพูชาถนัดการเล่นภาพลักษณ์มากกว่าข้อเท็จจริง พวกเขาส่งภาพข่าวที่จัดฉาก บิดเบือนให้โลกเห็นว่าไทยเป็นผู้รุกราน ทั้งที่ความจริงตรงกันข้าม
บิดเบือน MOU สี่สิบสาม ข้อตกลงปี สองพันสี่ร้อยสี่สิบสาม ที่ตั้งขึ้นเพื่อหาทางออกโดยสันติ ถูกกัมพูชาใช้เป็นเกราะอ้าง แต่ตัวเองกลับเป็นฝ่ายละเมิด โดยสนับสนุนให้มีการสร้างบ้านเรือนถาวรในพื้นที่อ้างสิทธิ์
เล่นการเมืองโลก ใช้วาทกรรมสิทธิมนุษยชน ที่ดินบรรพบุรุษ ไปดึงคะแนนความเห็นใจจากองค์กรระหว่างประเทศ ทั้งที่ข้อเท็จจริงคือกำลังรุกล้ำแผ่นดินเพื่อนบ้าน
ให้เราถูกกดดันในเกมนี้มาตลอดครับ เพราะเราเลือกจะใช้สันติวิธี ไทยประท้วงอย่างเป็นทางการต่อกัมพูชามาตั้งแต่ปี สองพันห้า
ร้อยห้าสิบเจ็ด ทั้งในระดับพื้นที่และผ่านกระทรวงการต่างประเทศ แต่สิ่งที่ได้คือความเงียบ ความเงียบที่ไม่ใช่การไม่รู้เรื่อง แต่คือกลยุทธ์ พวกเขาเลือกเพิกเฉย ไม่ตอบ ไม่แก้ไขเพื่อให้เวลาเดิน และสร้างข้อเท็จจริงใหม่บนพื้นที่ บ้านหนองจานอาจเป็นเพียงหมู่บ้านเล็กๆ แต่สำหรับกัมพูชามันมีค่าเหมือนหมากตัวเล็กบนกระดานใหญ่ เพราะถ้าเขาสามารถยึดได้ เขาก็จะเอาไปเป็นแต้มต่อบนโต๊ะเจรจา เอาไปขยายอำนาจต่อรองในพื้นที่อื่นๆได้ มิติยุทธศาสตร์ได้ที่ตั้งสำคัญติดชายแดน มิติเศรษฐกิจ คุมเส้นทางการค้าและทรัพยากร มิติการเมืองภายในใช้ปลุกชาตินิยม สร้างภาพผู้นำที่ปกป้องแผ่นดิน มิติระหว่างประเทศได้แต้มต่อจากการสร้างภาพว่าไทยรังแก นี่คือเกมที่เล็กแต่แหลมคมครับ
บางคนอาจถามว่าทำไมไม่ปล่อยปล่อยไป แต่คำตอบคือ ถ้าไทยยอมตรงนี้ จะมีอีกหมู่บ้าน อีกพื้นที่และอีกข้ออ้างตามมา ไทยต้องยืนหยัดปกป้องดินแดนของตัวเอง พร้อมกับสื่อสารออกไปให้โลกเข้าใจว่า นี่คือพื้นที่ไทยแท้ๆ และที่สำคัญต้องบอกให้ชัดว่า น้ำใจในอดีตของไทยไม่ควรถูกบิดเบือนมาเป็นข้ออ้าง ปล้นดินแดน ข้อเท็จจริงที่โลกควรรู้มีอยู่สี่อย่าง บ้านหนองจานอยู่ในเขตไทย ไทยเคยช่วยเหลือเพื่อนบ้านด้วยมนุษยธรรม แต่ถูกนำมาใช้ผิดทาง กัมพูชาละเมิด MOU สี่สิบสาม โดยสนับสนุนให้ตั้งถิ่นฐานถาวร ไทยใช้สันติวิธีมาตลอด แต่ถูกกล่าวหาและบิดเบือน
บ้านหนองจานไม่ใช่แค่หมู่บ้าน แต่คือเวทีที่กัมพูชาใช้แสดงกลโกงเชิงยุทธศาสตร์ การคืบคลาน การใช้ประชาชนเป็นโล่ การบิดเบือนต่อโลก และการเล่นเกมการเมืองที่ไม่เป็นธรรม และสิ่งที่ไทยต้องทำคือไม่เพียงแต่ปกป้องดินแดน แต่ยังต้องปกป้องความจริง เพราะถ้าเราปล่อยให้เรื่องนี้ถูกเล่าแบบผิดๆ ความน่าเชื่อถือของไทยจะถูกทำลายต่อหน้าประชาคมโลก และนี่คือกลโกงเขมร บ้านหนองจาน เรื่องเล็กๆ ที่ไม่เล็กเลยสำหรับอธิปไตยไทย เพราะแผ่นดินไทยไม่ใช่ของที่ใครจะมายกมือและบอกว่าเอาไปได้ง่ายๆ
บ้านหนองจานจากค่ายผู้อพยพสู่ดินแดนที่ถูกเขมรบิดเบือน หนึ่ง จุดกำเนิดค่ายผู้อพยพ บ้านหนองจานหรือที่รู้จักกันในชื่อศูนย์พักพิงหนองจาน Nong Chan Refugee Camp หรือแคมป์ ห้าหนึ่งหนึ่ง ก่อตั้งขึ้นราวปีพศ สองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า เพื่อรองรับผู้อพยพชาวกัมพูชาที่หนีภัยสงคราม และการรุกรานของกองทัพเวียดนาม หลังโค่นล้มเขมรแดง และกัมพูชาประชาธิปไตย เดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า มีผู้อพยพมากกว่า หนึ่งหมื่นสามพัน คน
หนองจานเป็นจุดแลนด์บริดจ์หรือเส้นทางขนอาหารและยังเป็นศูนย์แจกข้าวเมล็ดพันธุ์ให้ผู้อพยพทำกินเอง
ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสาม องค์กรต่างประเทศ เช่นแคร์และ ยู เอ็น เข้ามาจัดหาเมล็ดพันธุ์ข้าว อุปกรณ์ทำกิน จนผู้อพยพเริ่มจับจอบจับเสียมบนแผ่นดินไทย
ตรงนี้ชัดเจนว่า บ้านหนองจานตั้งอยู่บนแผ่นดินไทย และไทยเป็นผู้จัดสรรพื้นที่ช่วยเหลือ
ในพื้นที่หนองจานมีสระน้ำยูเอ็นขุดโดยสหประชาชาติ เพื่อใช้เป็นแหล่งน้ำเลี้ยงชีพผู้อพยพหลักหมื่นคน หลักฐานเหล่านี้ตอกย้ำว่าทุกอย่างตั้งอยู่ในเขตประเทศไทย ไม่ใช่ดินแดนพิพาท ปลายปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า กลุ่มเขมรเสรีมีกำลังราว หนึ่งร้อย นาย แทรกซึมเข้ามาโจมตีปล้นชาวบ้านไทย ยี่สิบสาม มิถุนายน สองพันห้าร้อยยี่สิบสาม ทหารเวียดนามบุกค่ายหนองจานและโนนหมากมุ่น บังคับผู้อพยพกลับ และสังหารผู้ต่อต้าน
ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสาม ถึง สองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด กองทัพไทยต้องเข้าปะทะต่อเนื่องกับเวียดนามและเขมรแดง เพื่อผลักดันออกจากแผ่นดินไทย ครั้งใหญ่สุดเกิดในเดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า เมื่อเวียดนามกับเขมรแดงพยายามบุกโจมตีค่าย สุดท้ายทหารไทยสามารถยึดพื้นที่คืน และยืนยันอธิปไตยไทยเหนือหนองจาน
ช่วงปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด ถึง สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด สถานการณ์เริ่มผ่อนคลาย ผู้อพยพบางส่วนย้ายไปค่ายใหม่ เช่น อ่างศิลา สายสาม เขาอีด่าง สระแก้วสอง หลายพันคนถูกส่งกลับกัมพูชาหรืออพยพไปประเทศที่สาม แต่บางส่วนไม่ยอมออกจากหนองจาน ฝังรากอยู่ต่อในแผ่นดินไทย
เมื่อถึงสมัยรัฐบาลพลเอกชาติชายชุนวันที่มีนโยบายเปลี่ยนสนามรบเป็นสนามการค้า รัฐบาลกัมพูชาที่เริ่มแข็งแรงขึ้นฉวยโอกาสอ้างสิทธิ์หนองจาน โดยอ้างว่าเป็นชุมชนดั้งเดิมของกัมพูชา และยึดแนวรั้วที่ไทยสร้างไว้กลายเป็นว่าพื้นที่ที่ไทยช่วยเหลือในอดีตถูกยึดครอง
นี่คือโศกนาฏกรรมของน้ำใจไทย ไทยเปิดพื้นที่ให้เขมรอยู่รอด ไทยให้ข้าว น้ำ การศึกษา ยา และที่พัก แต่สุดท้ายไทยถูกย้อนศร คนที่เคยเป็นผู้อพยพกลายเป็นคนกล่าวหาว่าไทยบุกรุกเขมร แม้แต่คนไทยที่เหยียบแผ่นดินของตนเอง กลับถูกจับกุมโดยกัมพูชา และถูกส่งไปขึ้นศาลในประเทศของผู้อพยพ บ้านหนองจานและสระน้ำยูเอ็นเป็นหลักฐานชัดเจนว่า นี่คือพื้นที่ที่ไทยจัดการและดูแล เป็นแผ่นดินที่ไทยใช้ช่วยเหลือเพื่อนบ้านในยามเดือดร้อน แต่ถูกบิดเบือนโดยกัมพูชา กลายเป็นข้ออ้างในการยึดครอง นี่คือกลโกงเชิงประวัติศาสตร์ของกัมพูชา ที่เปลี่ยนน้ำใจให้กลายเป็นกับดัก เพื่อปล้นดินแดนไทยอย่างหน้าด้าน